สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน พุธที่สองนะครับกรกฎาคม กลับมาเช่นเคยครับสำหรับการวิเคราะห์ทองคำ เราก็ ยังอยู่ใน Time Frame ที่เราวิเคราะห์ภาพรวมกันก่อนนะครับ ในส่วนของ Time Frame สี่ ชั่วโมงสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยครับ โครงสร้างราคานะครับในส่วนของที่มองเห็นทั้ง สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่ายังเป็นขาลงเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ จากเมื่อวานถ้าจะเห็นนะครับว่ามีราคาพุ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของช่วงวันทั้งวันเลย แล้วก็ในส่วนของข้อมูลนะครับก็จะเป็น lower high ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ากราฟ time frame ของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดเห็น หนึ่ง ชั่วโมงก็มีการพลิกกลับขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานมีการพลิกกลับขึ้นของตัว กราฟขึ้นนะครับ เป็น higher low นะครับ ในระยะสั้นนะครับ หลังจากดีดกลับแรงนะครับ demand อยู่ที่โซนประมาณ สามพันสองร้อยหกสิบ ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ นะครับผม แล้วพอ <coughs> เรามาดูในส่วนของโซนต่างๆที่สำคัญกันบ้างนะครับ ผมมีการ ลงข้อมูลไว้นะครับในสำหรับโซนที่สำคัญนะครับ ก็เริ่มด้วยโซนแรกนะครับในส่วนของ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นโซน Major Resistance เดิมนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่ามี swing high ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ มีการปิดตัว time frame สี่ ชั่วโมงครับ ยืนเหนือได้ประมาณเท่ากับประมาณเทรนทำ เปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดยืนเหนือ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ไม่ไม่ผ่านจุดนี้นะครับ ก็ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่ ในส่วนของโซนถัดมานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ครับ ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ เป็น supply zone A ครับ ซึ่ง ตัว time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ในส่วนของ label ที่เกี่ยวกับขา sell นะครับ จากโซนนี้บ่อยๆนะครับ ก็ทั้งทั้งโซน นี้ครับ ก็พอขึ้นมาถึงก็มีการดีดกลับลงตลอดนะครับ ซึ่งการ มีการ ขึ้น sell นะครับ หลายหลายครั้งซ้อนกันครับผม อีก time zone หนึ่งเอ้ยไม่ใช่อีก time zone อีกอีกกล่องหนึ่งครับ ในอีกโซนหนึ่งในอีกอ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นโซนของ Pivot นะครับ ในส่วนของ Pivot ที่เป็น Intraday Supply ครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน สามร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ครับผม แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่เป็น Pivot เหมือนกันแต่เป็น Daily Pivot Zone นะครับ Daily Pivot Zone เนี่ยก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ถึง สามพันสามร้อยสิบแปด ครับผม ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดชี้ชะตาว่าจะไปต่อหรือพักตัวครับผม ก็ต้องรอดูครับ ถ้าเกิดดูจากกราฟตอนนี้มันอยู่เหนือจุด Pivot ที่เป็น Daily Pivot Zone อยู่นะครับ ก็กราฟอาจจะไปต่อนะครับ อาจจะย่อลงมาพักอะไรเงี้ยครับ ต้องรอดูครับ ต้องรอดู คราวนี้ในส่วนของ Demand Zone กันบ้างนะครับ Demand Zone B ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่จุดประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสองร้อยหกสิบ ครับผม และก็จุดที่ลึกลงไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง สามพันสองร้อย นะครับ ซึ่งก็จะเห็นจุด buy หลาย ๆ ครั้งนะครับ ในจุดที่ที่มีการย่อลงไปถึงครับ คราวนี้ในส่วนของ lower lower ที่ที่แจ้งเป็นอันสุดท้ายเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่พฤษภาถึงมิถุนาที่ผ่านมาเลยครับว่าถ้าเกิดหลุดในโซนนี้ครับก็จะเป็น probability นะครับในการขาลงครับ ก็ลงอาจจะลงไปถึงประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ครับ ต้องรอดูว่า จะขึ้นไปถึงหรือเปล่าสำหรับจุดก่อนหน้านะครับที่เป็น สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นจุดกลับตัวบ่อยๆนะครับ ก็จะมีจุด buy ซ้ำๆนะครับในจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีการโยลงมาแล้วครับ แล้วก็มีการดีดกลับในจุดนี้บ่อยๆครับ โมเมนตัมและก็ความน่าจะเป็นนะครับในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดตัว อาร์ เอส ไอ ครับพุ่งทะลุ สี่สิบ โมเมนตัมก็จะฟื้นตัวนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงเขตใน overbought นะครับ ในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการแทงทะลุนะครับ divergence ลบในโซนของ สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งก็จะมีการเสี่ยงพักตัวนะครับ อันนี้มีการย่อลงมาก็อาจจะพักตัวอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า Histogram นะครับ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็มีการบางออกบานออกทางขวานะครับ อย่างช้าลงนะครับทำทำให้เห็นได้ว่าว่า มีแรงซื้อนะครับที่เริ่มอ่อนแรงลงนะครับ ที่ประมาณจุด pivot นะครับ ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ครับผม จุดที่เป็น buy at rebound นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดกรอบนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง สามพันสามร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนจะเลือกทางนะครับ ก็โอกาสย่อตัวรับลง demand B อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ จุด B นะครับ ก็ ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสองร้อยหกสิบ ครับผม ราวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากหลุดที่ สามพันหนึ่ง สามพันสามร้อยสิบแปด นะครับ ต้องรอดูว่าจะหลุด สามพันสามร้อยสิบแปด หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ คราวนี้ มาดูในแผนเทรดนะครับที่เป็นจุดเข้าซื้อกันบ้าง จุดขายกันบ้างครับ ผมให้มาเป็น สี่ ชุดนะครับ เป็น สี่ ชุดครับผมซึ่งประกอบด้วย sell สอง ชุดนะครับ แล้วก็ buy สอง ชุดนะครับ เริ่มจากชุดแรกนะครับ ในส่วนของชุด sell ก่อนแล้วกันครับ เป็น sell on rally นะครับ ก็จุดเข้าอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ครับ ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ ครับผม เอ่อ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ครับ ที พี ที่หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสิบแปด ครับ ที พี ที่สอง อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ ครับผม ซึ่งจุดนี้ก็ ถ้าเกิดมีการหลุดกรอบบนนะครับ ในส่วนของ สามสามสี่ห้า ถึง สามสามหกหกศูนย์ นะครับ ก็ต้องรอดูครับผม ถึงจะจุดเป็นจุดเข้านะครับสำหรับชุดที่สองนะครับสำหรับชุดที่สองที่เป็นชุด sell เนี่ยเป็น break short short นะครับ จุดเข้าเนี่ย entry อยู่ประมาณน้อยกว่า สามพัน สองร้อยห้าสิบห้า ครับ จุดเข้านะครับ สามสองห้าห้า ครับ น้อยกว่าด้วยนะครับ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ครับ สามสองแปดห้า ครับ ที พี ที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า และ ที พี ที่สองอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม คราวนี้ในส่วนของขา buy กันบ้างครับ ขา buy ขา buy เนี่ยชุดที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ buy on dip นะครับ ก็ entry จุดเข้าก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บวกลบนะครับ บวกลบเป็น ห้า จุดนะครับ แล้วก็ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบแปด ครับ ที พี ที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสิบแปด ที พี ที่สองอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบ ครับ มาชุดที่สองกันบ้างครับ ชุดที่สองเนี่ยเป็น break long นะครับ จุดเข้าเนี่ยต้องมากกว่าประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วรอ retest ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ครับ เอ่อ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ครับ ที พี ที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ที พี ที่สองอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เทคนิคในการเข้าไม้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีครับว่า ใช้ Trailing เอส แอล นะครับ เลื่อนตามนะครับ Trend Magic นะครับ ดูในทุกๆ สี่ สี่ ดอลที่รักษาไว้เก็บขั้นในส่วนของขั้นต่ำของ อาร์ หนึ่ง อาร์ นะครับ ในส่วนของปัจจัยที่เกี่ยวข้องสำหรับวันนี้กันบ้างนะครับ มาอัปเดตปัจจัยกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับปัจจัยที่เกี่ยวข้องวันที่สองกรกฎาคมนะครับ วันนี้วันพุธก็มี เอ พี ดี นะครับ Payroll คืนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง เอ้ย หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ก็คาดการณ์นะครับว่า จากตัวเลข forecast ก็อยู่ประมาณบวกประมาณนะครับ หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งแสน นะครับ จากที่เป็นประมาณ สามสิบเจ็ด เค นะครับ ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เค ของเดือนก่อน ถ้าตัวเลขนะครับแรงงานอ่อนนะครับ หนุนทองแน่นอน แล้วก็ถ้าออกแรงนะครับกว่า ก็อาจจะอาจจะทำให้ดอลลาร์แข็งอะไรเงี้ยครับ ต้องรอดูตัวเลขครับ แล้วก็ในส่วนของ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็จะมี Non Farm Payroll นะครับ ในส่วนของวันที่สาม ก็มีตาราง บี เอส แอล ยืนยันประกาศพรุ่งนี้ครับ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ตัวเลขชี้เทรนดอกเบี้ยนะครับสำหรับรอบถัดไป แล้วก็ในส่วนของรัสเซียนะครับ มีการยึดครอง ยึดครองยึดครบนะครับ ในส่วนของรอยเตอร์ครับ เขารายงานว่ารัสเซียมีการควบคุมของในส่วนลูกฮางอะไรนี้ครับ ผมผมไม่แน่ใจในชื่อจังหวัดนะครับ อาจจะอ่านผิดขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีการเข้ายึดอย่างที่ชัดเจนนะครับ ก็จะมีการ safe haven เพิ่มเล็กน้อยครับ แต่ตลาด รับข่าวบางส่วนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทองกระโดดมากครับ ในส่วนของอิหร่านครับ เตรียมวาง ทุ่นนะครับ เตรียมวางทุ่นนะครับ ในส่วนของตัวส่วนนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวในส่วนของสงครามอีกเช่นเคยครับสหรัฐเข้ามาแจมครับ ในส่วนของเรือรบบรรทุกทุ่นระเบิดนะครับ ก็จะเสี่ยงสะดุดราคาน้ำมันพุ่งนะครับ เงินเฟ้อ พลังงานหนุนทองก็อาจจะตึงเครียดครับผม ในส่วนของ survey เอฟ จี ซี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของธนาคาร โลกนะครับเตรียมที่จะเพิ่มทองคำใน สิบสอง เดือนข้างหน้าครับยืนยันว่ามีแรงซื้อจากภาครัฐระยะยาวครับผม คำแนะนำสำหรับการลงทุนสำหรับวันนี้ครับภาพรวมจากที่พูดกันมานะครับก็จะเห็นได้ว่า สรุปสั้นๆนะครับเล่นเป็นโซนนะครับไม่ไล่ราคานะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูจาก time frame สี่ชั่วโมงยังเป็น lower high ของทุกลูกอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น rebound ชนนะครับก็ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ครับแล้วยืนไม่อยู่ก็ให้มองในฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อครับผมอยู่ที่ สามสามหกห้า นะครับถ้าเกิดไม่ผ่านก็ยังเป็นฝั่งขายครับ จับตามองครับในส่วนของแรงเหวี่ยงก่อนนะครับตัวเลขของสหรัฐอเมริกาครับจากข่าวที่เล่าเมื่อสักครู่ครับ สิบห้า นาทีแรกก่อนหลัง เอ พี เอ ดี พี นะครับ N แล้วก็ Non Farm นะครับ เอ็น เอฟ พี นะครับสวิงแรงเลี่ยงเข้าไม้ทันทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดใครอยากจะเข้าชนข่าวก็แล้วแต่สะดวกเลยครับราคานิ่งก่อนเข้าตามก็ได้อะไรเงี้ยครับในส่วนของความเสี่ยงครับก็อย่างที่เน้นย้ำกันตลอดครับว่าน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อดิวนะครับต่อไม้ ยิ่ง ชาร์จสวนนะครับเทรนใหญ่นะครับก็ยิ่งทำให้ต้องคุมนะครับในส่วนของ ดอดาวนะครับดีๆนะครับเปอร์เซ็นต์ของดอดาว ติดติดตั้งนะครับในส่วนของ trailing stop เสมอนะครับก็ใส่ เอส แอล ไว้ครับเพราะว่าข่าวสงครามข่าวการเมือง บนหน้ามือถือก็มีตลอดเวลาครับผม ทิ้งท้ายกันสักนิดแล้วกันครับก่อนที่จะผมว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วครับ ก็วันนี้ก็ให้ข้อมูลไปประมาณนึงแล้วครับก็อาจจะไปแอปจัดในส่วนของที่ตัวเองเอาไปปรับใช้นะครับผมขอเน้นย้ำกันอีกทีครับว่า ข้อมูลที่ผมให้นะครับเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้ชี้ชวนให้ลงทุนตามใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีการเปิดสอนใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับ ข้อมูลในส่วนตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาและก็วิจารณญาณของแต่ละทุกท่านนะครับแต่ละเทรดเดอร์นะครับทำให้มองว่าในส่วนนี้ครับผมมา มีส่วนในการพัฒนาของตลาดแล้วกันละครับ ตลาดนะครับให้กำไรนะครับสำหรับคนที่มีวินัยนะครับอย่าลืมนะครับแต่ว่าก็ลงโทษสำหรับคนที่ดื้อนะครับ จนขาดทุนได้นะครับ ถ้าเราจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดเรามีการ cut loss นะครับมันไม่ใช่การไม่ใช่ความแพ้พ่ายนะครับแต่มันคือต้นทุนนะครับที่ ทำให้เราอยู่รอดครับผมฝากไว้ประมาณนี้ละกันครับสำหรับบทความแล้วก็ ข้อมูลที่ผมให้นะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องนี้ประโยชน์ครับก็กดติดตามไว้ครับประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ